เด็กเลยอาจารย์มองว่าไง 14 เดือนนี้
14อะไรนะ อ๋ออันนี้ผมไม่ทราบหรอกแต่ผมว่าถ้ามีน่าจะให้คุณแม่ดูแล้วนะ เพราะคุณแม่ฟังจากที่ให้สัมภาษณ์อมรินทร์ว่าท่านนอนไม่หลับ คือไม่เห็นหลักฐานสักทีนึงไง ถ้าเป็นไม่ได้ก็ ฝากไปถึงท่านอัจฉริยะนะท่านโคนัน ก็ถ้ามีหลักฐานช่วยให้แม่ดูเถอะ ส่วนจะไปเปิดต่อสื่อมวลชนวันที่14ก็ไม่เป็นไรให้ท่านดูหน่อยเพราะท่านก็นอนไม่หลับเท่าที่ผมฟังนะฟังจากอมรินทร์ทีวี นะครับ
พี่อัจฉริยะบอกว่ามีหลักฐานที่เป็นภาพสำคัญที่มีคราบเลือดบนเรือ
เออ
ทางด้านหัวเรือด้านขวา
ครับ
มันมีข้อมูลประมาณนี้อยู่ในการสืบสวนของตำรวจเท่าที่เราทราบมีใกล้เคียง
ครับ พูดจริงๆอะนะไม่มีฮะ
ไม่มีใกล้เคียง
อันนี้พูดความจริงนะ แต่อาจจะคนอาจจะไม่ชอบ ความจริงคือไม่มี นะครับ <coughs> อันนั้นต้องถามบางแจ็คดีกว่านะถ้าเรื่องพวกนั้นเรื่องแปลกๆเนี่ยเพราะว่าเขาจะมีของแปลกของอะไรต่างๆนี้ผมไม่ทราบ
อืม
แต่เท่าที่ถามตำรวจไม่มี นะครับไม่มี นะครับก็ไม่รู้ว่าไปเอาคราบเลือดจากไหนยังไงนะ
อาจารย์ครับการฟ้องตรงที่เขาบอกจะฟ้องตรงก่อนที่จะถึงที่23นี่เขาสามารถกระทำได้เลยไหมฮะอาจารย์
ถ้าอยากฟ้องก็ฟ้องได้แต่มันมีความรับผิดชอบทางกฎหมายถ้ามันไม่มีหลักฐานไม่รู้ว่าใครจะมายืนยันว่าคนไหนเป็นคนฆ่าแตงโมมันไม่มีมันก็ นะโดยทั่วไปก็รับฟังไม่ได้ก็ยกฟ้อง ก็แค่นั้นเนี่ย
แล้วหลังจากวันที่23ไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดเข้าสู่อัยการแล้วสามารถที่จะเอามานำฟ้องในคดีฆาตกรรมได้อีกไหมฮะ
อ๋อไม่ได้แล้วครับจบแล้วครับนะมันจะซ้อนนะครับมันจะซ้อน
ก็คือจบเลยใช่ไหมอาจารย์ถ้าเห็นสั่งฟ้องไปในเรื่องประมาทก็คือประมาทเลยใช่ไหมอาจารย์ฮะ
ครับครับ มันเป็นการกระทำเดียวกันลงโทษครั้งเดียว
อืม
ไม่ใช่ทำผิดครั้งเดียวก็วันนี้ไปตัดสินอีกวันมาประหารอะไรต่างๆเนี้ย
อืม
มันก็จะยุ่งเนี่ยนะนี่หลักอันนี้เป็นกฎหมายเบื้องต้นนะ
อืม
แต่ถ้าใครเรียนจบกฎหมายก็จะรู้ ถ้าเรียนด้านนี้มานะ แต่ถ้าจบสาขาอื่นอาจจะไม่เข้าใจ
แล้วนี้ผู้ที่ยื่นฟ้องโดยตรงแล้วเกิดคุณแม่ไม่เล่นด้วยอย่างเงี้ยฮะตอนนี้พวกนี้จะยื่นฟ้องเองได้ไหมครับคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับครอบครัวเนี่ยอาจารย์
มันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะผมว่า
อืม
เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าถ้าท่านสสก็กลับไปประชุมสภา ส่วนท่านโคนันก็ไปสืบเรื่องอื่นมันเยอะหลายเรื่องนะตอนนี้สังคมมีเรื่องให้สืบเยอะ เดี๋ยวว่างๆจะส่งงานมานะมันมีเยอะเรื่องสืบเรื่องอะไร
อืม
นะครับ
ครับ
นี่ครับ